มีความประพฤติอย่างไรบ้างนะครับ ทีนี้มีประเด็นที่น่าสนใจว่าท่านบอกว่า ท่านพูดเหมือนขายตรงเลยเนาะ ครับ ใช้ ดีบอกต่อ <laughs> ใช้ดีบอกต่อ เหมือนกับว่าเราศึกษาธรรมะรู้แล้วก็ใช้ธรรมะ แล้วก็ถ้ามันดีแล้วก็บอกต่อนะครับ ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ก่อนที่จะไปถึงประเด็นสุดท้ายนะครับ ผม อยากจะพูดถึงเรื่องของการประยุกต์ใช้ธรรมะเนี่ยในฐานะเราเป็นชาวพุทธเนี่ยครับทำอย่างไร เราจึงจะดึงธรรมะหรือใช้ธรรมะให้เป็นประโยชน์ที่สุดนะครับ ในเรื่องของหนึ่ง เราจะทำตนเองของเราให้สมบูรณ์อย่างไร เราจะครองตนอย่างไรครองคนอย่างไรครองงานอย่างไรครองรักครองเรือนอย่างไร แล้วก็ครองทรัพย์อย่างไร มีอยู่ห้าครองเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเราเนี่ยครับ ทำห้าครองเนี่ยให้มันดีที่สุดโดยใช้หลักธรรมะเนี่ยครับจะเป็นผู้ที่เจริญ แล้วก็เป็นผู้ที่ประสบผลสำเร็จเนี่ยผมอยากรู้จริงๆ อ่าเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยมีประสบการณ์มาทั้งนั้น แต่ประสบการณ์ที่พูดถึงอาจจะดีบ้างไม่ดีบ้างเพราะลองผิดลองถูกมา ทีนี้ลองมาฟัง หลักการของตนของคนของงานของรักของเรือนนะครับ แล้วก็ของทรัพย์ตามหลักพระพุทธศาสนาเนี่ย เขาทำอย่างไร จึงจะทำให้ชีวิตนี้ โดดเด่นแล้วก็เจริญได้เร็วที่สุดนะครับก็ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ดรสุวิบูลย์นะครับ ได้พูดถึงหลักของการครองตนครองคนครองงานครองรัก แล้วก็ครองทรัพย์นะครับผมครับ
ครับขอบคุณครับท่านดรสาครครับ เออก็อยู่ในเรื่องที่ท่านถาม แต่แต่ว่าเราคุยกันกันก่อน <laughs> ก่อนในรายการนี้ตอนที่ทางผู้ปฏิบัติธรรมเดินจงกรมเราคุยกันเรื่องศีลห้า นะครับ แล้วเราก็บอกว่าศีลห้าน่ะมีคุณ ก็คือเป็นหลักประกันอยู่ห้าเรื่อง นะครับซึ่งมันก็ตรงตามที่เราคิดกันนี่แหละว่าว่า เราเราจะครองตนครองคนครองงานครองอะไรต่างๆในศีลห้านี่แหละ จะทำให้เราครองได้ท่านเพราะศีลข้อที่หนึ่งเนี่ยเป็นหลักประกันชีวิตเห็นไหมมันจะทำให้ชีวิตเราเจริญ ก้าวหน้าไม่ไม่อายุสั้น อันที่สองเนี่ยเป็นหลักประกันทรัพย์สินข้อที่สามเป็นหลักประกันครอบครัวและข้อที่สี่เป็นหลักประกันมิตรภาพหรือสังคมก็ได้และข้อที่ห้าเป็นหลักประกันตน ต้นคือคือจะทำให้ ให้ตัวเองแหละมีความมั่นคงใครไม่มีสตินี่ตายได้ง่ายๆ เออเห็นไหม มีสติก่อนสตาร์ท สงกรานต์ปีใหม่เนี่ยคนตายเยอะเพราะขาดสติคือกินเหล้านะครับฉะนั้นตรงตรงนี้สำสำคัญ แต่ว่าพูดถึงเรื่องศีลห้านะเป็นโครงการที่ยอดฮิตนะขณะนี้ ทุกหมู่บ้านเราต้องเข้าโครงการหมู่หมู่บ้านศีลห้า วันนั้นผมฟังสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ท่านบอกว่าพูดถึงศีลห้า ไม่ใช่มีแต่โทษ ศีลคือคือไม่ปฏิบัติตามศีลห้าน่ะ ไม่ใช่มีแต่โทษแต่มันมีคุณด้วย ท่านบอกว่ามีมีคุณอยู่สามข้อ คุณของศีลห้า จำไว้นะ คุณของศีลห้าข้อที่หนึ่ง คนไม่มีศีลห้าเนี่ยนะครับผมจะไม่งอก ผมจะไม่งอกนะ <laughs> คุณข้อที่สองเนี่ยนะฟันจะไม่หลุด ฟันจะไม่ร่วง นะครับ และอันดับที่สามคุณอันที่สาม ท่านท่านอาจจะพูดเยอะกว่านี้ผมจำได้แค่สามอันนี้ บอกว่าคนคนไม่มีศีลห้านะ หมาไม่เห่า หมาไม่เห่า ท่านอธิบายเหตุผลด้วยนะครับท่านท่านไม่พูดเฉยๆ ท่านบอกว่าทำไมคนไม่มีศีลห้านี่ จึงผมไม่งอก ท่านบอกว่า ไม่งอกเพราะว่าอายุเขาจะไม่ยืนเขาจะตายก่อนผม ผมจะงอก ผมเขาจึงไม่งอก อันที่สองฟันไม่หลุดก็คล้ายๆกัน คืออายุจะไม่ยืนถึงกับฟันหลุดหรอก ฟันดีๆนี่แหละแต่ว่าเสียชีวิตเสียแล้ว นะครับ และอันที่สามหมาไม่เห่าผมก็ฟังอย่างเอ๊ะมันจะมีคุณอย่างไงว่าหมาไม่เห่า ท่านบอกว่าคนไม่มีศีลห้าน่ะ จะพิกงพิการอ่ะแค่ว่า จะต้องใช้ไม่ไม้ไม้เท้า นะครับ เออ เออเพราะหมาเนี่ยนะถ้ามีใครมีไม้เท้าอยู่ในมือมันไม่เห่าหรอกมันเอาหางจุกตัวแล้วก็เดินหลบไปอัน อันนี้คือคือเรื่องเอาไปเอามาแล้วท่านพูดตลกผมก็ฟังเอ๊ะมันมีคุณได้หรือศีลห้าเอาไปเอามานะไม่มีหรอก ใครไม่มีศีลห้าเนี่ย ไม่มีคุณหรอก อ่าพูดถึงตรงตรงนี้นะครับ เมื่อไม่นานเนี่ยเมื่อเมื่อสักสักครู่เนี่ย ท่านผอ.พุทธชาติ ขอขอเอ่ยชื่อชื่อท่านท่านพนมสรศิลป์ ท่านเป็นคนบ้านเรานี่แหละ เป็นผอ.พุทธพร้อมกันกับผม ท่านเจริญก้าวหน้าไปเป็นจนถึงผอ.พุทธชาติท่านส่งไลน์ให้ผมเป็นประจำ ตะกี้ก็ส่งมาว่าเอ้ยเรื่องปฏิรูปกิจการพุทธศาสนาที่ถกกันเยอะแยะมากมายนะ แล้วมีกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะกลุ่มปฏิรูปศาสนาเสนอออกกฎหมายตรวจสอบทรัพย์สินของวัด แล้วก็ฮือฮากันมากเลย มีทั้งคนเห็นด้วยมีทั้งคนไม่เห็นด้วยผอ.สำนักพุทธแจ้งว่าเรารับฟังนะแต่ว่าเราจะปฏิรูปมากกว่านั้น นะครับการปฏิรูปศาสนาเนี่ยเราจะต้องยึดหลักศาสนาห้าเรื่อง นะครับคือ คือเรื่อง คือศาสนามันมันจะต้องมีองค์ประกอบหลายๆอย่าง ฉะนั้นเราจะปฏิรูปศาสนาเนี่ยเราต้องปฏิรูปห้าเรื่อง คือเรื่องศาสนธรรม จะทำยังไงที่จะให้ศาสนธรรมที่ท่านบุญยวัฒน์พูดตั้งแต่ต้นว่าหลักคำสอนของพุทธศาสนาต้องให้มันถูกต้องนะ อันไหนที่สอนไม่ถูกต้องต้องสะสางกันเหมือนเราสังคายนาครั้งที่สาม ก็สะสางกันฉะนั้นเรื่องศาสนธรรมก็ต้องปฏิรูปสองเรื่องศาสนบุคคล ศาสนบุคคลก็ก็โอเคมีทั้งคนดีและคนไม่ดี ซึ่ง พระท่านบอกอยู่ตลอดว่าพระก็คือลูกชาวบ้าน คนที่อยู่วัดกับคนที่อยู่บ้านน่ะเหมือนกัน ถ้าชาวบ้านมีข้อบกพร่อง เอาลูกมาบวชเป็นพระพระก็มีข้อบกพร่อง อันนี้เห็นชัดเจนเลยเวลาลูกเราขี้ดื้อ ลูกเราขี้ดื้อ มันอาจจะเกเรอะไรต่างๆนะเราเรียนก็ไม่เรียนท่านเจอบ่อยๆลูกหลานผมก็เยอะเลย เราไม่รู้จะเอาไงก็เอามาบวชนะครับบางทีติดยาเสพติดท่านเอ้ยไม่ธรรมดานะครับ เมื่อเขามาบวชเนี่ยนะ เขาจะไปดีปัจจุบันทันด่วนได้ยังไงท่านมันก็ต้องใช้เวลาศึกษาอบรม ฉะนั้นเรื่องศาสนบุคคลเนี่ย ที่บกพร่องก็มีเยอะแต่ว่าพอมองโดยภาพรวมนะในทัศนะที่ผมในฐานะที่ผมเป็นผอ.พุทธมาเนี่ยผมก็ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับพระเยอะเลย พระที่ไม่ดีเนี่ยมีนิดเดียว ท่านถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วน่าจะไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ท่าน ห้าถึงสิบ มีแค่นี้นอกนั้นมีแต่พระดีๆทั้งนั้น ไม่ใช่ว่าเห็นข่าวเกี่ยวกับพระไม่ดีรูปเดียวเท่านั้นแหละเลิกใส่บาตรโอ้ยพระดีๆก็อดสิ ก็น่าสงสารท่านนะครับ อีกเรื่องหนึ่งศาสนสถานวัดวาอารามเห็นไหมเราสร้างศาสนสถานปฏิรูปศาสนสถาน บางคนตำหนิศาสนสถานเนี่ยทำไมสร้างเยอะกันเหลือเกิน โบสถ์ศาลาอะไรต่างๆราคาแพงๆนะครับ แต่แต่ว่าเรากลับไม่สร้างคน สร้างแต่วัตถุก็ก็มีคนตำตำหนิแต่วัดศรีอุดมวงศ์เรานี่ผมขอยกย่องจริงๆสมัยผมเป็นผอ.พุทธผมผมมาเห็นท่านเนี่ยท่านไม่เน้นวัดวัตถุมากแม้แต่ ศาลาที่เรานั่งปฏิบัติธรรม นะครับก็ ก็พอพึ่งแดด กันแดดกันฝนได้ก็เย็นพอพอสบายนะครับ อันที่หนึ่งที่เราจะต้องปฏิรูปและเป็นเรื่องสำคัญอยู่เหมือนกันก็เรื่องศาสนวัตถุ ศาสนวัตถุมันก็มีปัญหาเยอะแยะมากมายอย่างพระเครื่องอย่างอะไรต่างๆเหมือนเหมือนที่ท่าน บุญยวัฒน์พูดนั่นแหละ นะครับไหว้พระพุทธนี่นะไปถูกทองคำเงี้ยนะครับ นั่นหมายความว่าเราเราต้องไหว้ถึงคุณพระพระพุทธ ไม่ใช่มาติดแค่วัตถุและอันสุดท้ายศาสนพิธี ศาสนพิธีนี่เราก็ต้องปรับปรุง บางบางอย่างมันมันอาจจะ ไม่เหมาะสมอะไรต่างๆแต่มีคนถาม ว่าพระพุทธศาสนานี่นะ เน้นหลักเนื้อหาธรรมะจริงๆไม่เน้นวัตถุ แล้วทำไมยังมีเจริญพุทธมนต์ยังมีไหว้อะไรต่างๆอยู่ นะครับคำตอบพระพุทธศาสนาเนี่ยสอนเรื่องความกตัญญูเน้นสุดยอดเลยนะ เรื่องความกตัญญูที่เราไหว้พระพุทธรูปไหว้เจดีย์ ไหว้ อะไรต่างๆนะครับเพราะเรากตัญญูรู้คุณ ท่านให้ความรู้สอนให้เราพ้นทุกข์ได้นะครับก็ ใช้เวลาไปพอสมควรก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ ขออนุญาตเปลี่ยนประเด็นใหม่นะครับท่านอาจารย์เพราะว่าเวลาใกล้จะหมดแล้วนะครับ ในช่วงท้ายๆนะครับอยากจะพูดถึง แนวทางนะครับของการจัดงานวันวิสาขะนะครับเพราะว่าตอนนี้เราเห็นปัญหาก็คือ การจัดงานวันวิสาขะนะครับเห็นท่าน ปลัดจังหวัดนะท่านก็บอกว่าท่านไปงานนั่นงานนี่นะครับก็ไปได้หลายงานนะครับทีนี้ ถ้าเกิดสมมติว่าวันนี้เนี่ยครับผมว่าน่าจะเป็นการ สัมมนาที่มีประโยชน์ แล้วก็ มีผล มากที่สุดก็คือการมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดว่าการจัดงานวันวิสาขะนะครับ เราจะทำยังไงให้ชาวพุทธของเราเนี่ยมี การกระตือรือร้นในการเข้ามาร่วมงานมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะที่ท่านผู้ผู้ช่วยศาสตราจารย์บุญยวัฒน์นะครับท่านได้พูดทิ้งประเด็นไปว่าคนเข้ามานั้นมีแต่คนอายุมากๆมีรุ่นคุณแม่คุณยาย แล้วคนหนุ่มสาวหายไปไหน หลายคนก็อาจจะทิ้งปัญหา ทิ้งภาระไปว่าก็เขาไม่เข้า ทีนี้เราลองกลับมาหาตัวเราว่าทำไมเขาไม่เข้า ทำไมเขาไม่เข้า ถ้าเราเอาหลักกรรมมาใช้นะครับเราก็จะเห็นว่า สมัยเราเป็นสาวเราเข้าไหม <laughs> สมัยเป็นสาวเราก็ไม่ได้เข้านะครับบางคนนะฮะ เออ เขาจะเรารอเข้าตอนไหนครับก็รอเข้าช่วงอายุปัจจุบันนี่แหละครับเป็นอย่างเงี้ยทีนี้เราลองกลับกันแต่เราจะไม่ทิ้งให้กรรมเราจะตัดกรรมครับทีนี้ครับเราจะทำอย่างไรให้ เยาวชนเนี่ยครับสนใจในพระพุทธศาสนามากยิ่งขึ้นครับผมขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์บุญยวัฒน์บุญทวงศ์นะครับได้ไขปัญหาตรงนี้นะครับขอเรียนเชิญครับผมอาจารย์ครับ
เป็น คำถามที่ตอบยากจริงๆนะครับ ทุก เขาเรียกว่าวงการนะครับ ก็หาวิธีการในการที่จะทำให้เยาวชนคนหนุ่มสาวเนี่ยมาสนใจในหลักศาสนา นะครับมาเข้าหาศาสนา เอ่อเป็นคำตอบเป็นคำถามที่ ผมคิดว่า ในฐานะที่เราเป็น คนวัดคนวานะครับ คงจะมีคำตอบ นะครับผมจะ ไม่ขอตอบ คำถามนี้ คิดว่าทุกคนนะครับมีคำตอบอยู่ในใจแล้วว่า จะมีวิธีการยังไง ครับ ผมเห็นทาง ทีมธรรมะอากาลิโก ไปตามโรงเรียนต่างๆโดยท่านอาจารย์พระมหาสุริยาสุนทรธรรมโมท่านอาจารย์พระครูอุดมวรานุวัฒน์นี่ก็ไป นะครับไปพบกับนักเรียน ตามสถานศึกษาต่างๆถามว่า ใช่ไหมเป็นการนำธรรมะเข้าไปหาเยาวชน แล้วทำในระดับนี้ เพียงพอไหมตั้งคำถามอย่างนี้ผมจะไม่ตอบ นะครับ เวลาสุดท้ายจริงๆท่าน อาจารย์ดอกเตอรสาครเราเป็นคนตรงเวลาเนาะจะขอลาคุณพ่อคุณแม่นะครับกราบ นมัสการลาท่านอาจารย์พระครู นะครับ จากวัดศรีอุดมวงศ์ไปก่อนนะครับประมาณยี่สิบกว่าโลอยู่ในเมืองเลยเนาะ นะครับ โอกาสหน้าฟ้าใหม่ นะครับ ยังไงก็จะมานะครับมีโอกาสมาเสวนาธรรมเห็นคุณพ่อคุณแม่ ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมแล้ว มีความสุขใจครับในฐานะที่เป็นชาวพุทธคนหนึ่ง สุดท้ายนี้ผมขอจบ ด้วยกลอน ฝากข้อคิดว่า อันชีวิต ไร้สาระขนาดนี้ ยังไม่สายเกินที่จะแก้ไข แม้นเวลา เหลือน้อยลงเพียงใด ยังภูมิใจ ที่ได้ทำดีทัน มีคนเห็นหรือไม่เป็นไรเล่า จงเลือกเอาความดีที่สร้างสรรค์ มีคนเห็นหรือไม่ ไม่สำคัญ ใจเรานั้น รู้ว่าดี เท่านี้พอธรรมสวัสดีครับ
ครับก็การเสวนาในครั้งนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์บุญยวัฒน์บุญทวงศ์นะครับผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยนะครับแล้วก็ท่านอาจารย์ดรสุวิบูลย์จำรูญสิริ อดีตผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดเลยนะครับแล้วก็เป็นอาจารย์ประจำที่ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์เลยนะครับ แล้วก็มีโครงการนะครับโครงการ จูงลูกหลานเข้าวัด ทุกวันอาทิตย์หรือเปล่า ครับเป็นโครงการที่ดีมากผมว่าจะกลับไปจะไปเอาลูกสาวสองคนมาเข้าโครงการด้วยอยู่ครับผม <laughs> ครับสำหรับคืนนี้ก็ ครับก็ขอเอ่ยคำว่าสวัสดีนะครับแล้วก็ราตรีสวัสดิ์สำหรับทุกท่านนะครับนอนหลับฝันอ๋อไม่ใช่นอนหลับต้องปฏิบัติธรรมเหมือนเราต่อไปนะครับ <laughs> ครับผมครับสาธุครับผม
สาธุ ยังต้องขออนุโมทนาเนาะ มีของแจกมีของชำร่วย จักรพรรดิเศรษฐี พระประธานในโบสถ์อยู่ที่จังหวัดตราด เอาไว้ติด หน้ารถ หัวเตียง มีโอกาสได้ใช้บริการ บ่อยๆ เป็นไงล่ะไอ้ไอ้อะไรนะอะไรนะ พุทธพุทธสมาคมอ่ะ เออ เออมันตั้งอยู่ก็ เอากลุ่ม อาพุทธเข้าไปร่วมอีก เสริมกำลัง เจริญพรเนาะ มีความสุขมีความเจริญ เจริญในใน หน้าที่การงานเนาะ <laughs> เป็นนายกสมาคมเนี่ย พุทธสมาคมจังหวัดเลย เออ เข้าชมรมคนเคยเคยบินนะ เออ ลองประเวศกับคนเคยบินมาก่อนยี่สิบกว่า เออลงเป็นพุทธวัฒน์ อาศัยโยมมาขับเคลื่อนช่วยเพราะเป็นผู้อยู่ ด็อกเตอร์เนี่ยไอเป็นผอสำนักงานพุทธเดิม ขอไมค์ขาไมค์ด้วย อาญาติโยมเข้ามาแล้วขยับแม่ไอ ไอทางเนี้ยไออันสุดท้ายเนี่ย โยมขยับเข้ามาให้ได้อันนี้มันมันไม่โดนพัดลม อ่าขยับมาเข้ามาตรงนี้เลยตรงไหนว่างอยากเข้ามาเลยอันนั้นให้ว่างไปเลยนะไม่ต้องคนนั่งอ่า เข้ามาร่องนี้มันจะได้โดนพัดลมด้วย อาญาติโยมอยู่ วันนี้ห้ามนอนนะโยมเด้อ อ่าพระคุณเจ้าก็นิมนต์นะ หลวงพี่ฤทธิ์หลวงตาเนี่ยมา หลับคาลานธรรมนี่แหละเอายกโต๊ะ หลบนิดนึงอ่า ไอ้หลับคาลานธรรมเลย วันนี้วันที่พระพุทธเจ้าประสบความสำเร็จ เราจะไม่สำเร็จให้รู้ไป ก็เราจะยอมแพ้ได้ไงโยม สู้ไม่สู้ สู้หรือไม่สู้ โอ้ <laughs> อ่า ขยับมางี้ก็ได้แม่เอาเอามาตรงนี้ก็ได้เออยกยกมาตรงเนี้ยเดินหน้ามานิดนึง อ่าพอแล้วพอแล้วไม่ต้องออกมานี่แหละเดินหน้าหน่อยก็ได้เออ เออมันจะเอียง เอาไม้ไปตัวหนึ่งเอาไว้พรมมา อโยมเข้าที่ก่อนโยมมานั่งที่ก่อนโยม เดี๋ยวกราบพ่อก่อนมันจะกราบไม่ได้ พรมมาให้เรียบร้อยโยมนั่งไปนั่งมามันรู้สึกจะง่วงค่อยขยับออก เร็วอย่าอ่อนแองั้นชาวพุทธอ่อนแอนะพวกเจ้าเนี่ย เอาตรงนี้ทำไงปรับสภาพไม่เดินเข้ามาแม่ แม่เข้ามา เอามาฝั่งนี้มั่ง อาบน้ำเสร็จแล้วเข้าลานธรรมนะโยมเด้อ ถ้าใครอยู่ใครนอนอยู่ศาลาอาตมาจะเอาน้ำที่ฉีดเด้อ อาตมามีเครื่องพ่นยาด้วย จะไปฉีด เอาน้ำฉีด ตรงนั้นออกมาแม่ไอ้แถบท้ายลุกลุกยายหงวน ยายหงวนยายนั่นลุกมาเก็บเสื่อผืนนั้นออกพนักงานเก็บเสื่อ ไม่ยอมนั่งหรอก ให้นั่งตรงพัดลมน่ะเออ เข้ามาในแม่น่ะ อาสนะมันว่างอะเอานั่งให้หน้าเต็มแม่นั่งให้หน้าเต็มก่อนไม่ชี้มาไม่ชี้ไปไหนหมดล่ะ เออมามามา ครูบาอาจารย์นิมนต์บูสามนิมนต์มาตั้งไกลด้วย เออบึงกาฬนั่นน่ะ ไอ้เจ้าอยู่บ้านสำนี้เงาะแงะแงะได้เข้ามาอะไรก็ได้บ้านน่ะ อาตมาเนี่ยถ้าไปถ้าไปฟังเทศจะพาปฏิบัติธรรมทั้งคืนนะบอกให้ เดินจงกรมนั่งสมาธิขาลากเดินจงกรมอ้อมลานธรรมไปแล้ว ไม่ตายแล้ววะเดินเตะต้นไม้อีก เอา อาตมาสมัยก่อนเนี่ยว้าย ไม่มีเทศเดินจงกรมนั่งสมาธิเดินจงกรมนั่งสมาธิหัวด่วน ตกกับตกกุฏิก็มี เอาเข้ามาในก่อนยอมมันน้อยก็ขยับ อาสนะ เข้ามาในน่ะโยมเข้ามาในอาสนะเก็บไม่บ่อย อ่าเก็บมันจะให้ว่างมันดูไม่งาม อาลุกยายบางนากระเซง แถบนั้นลุกเลยนะเก็บอาสนะเก็บเสื่อผืนนั้นออกด้วย ม้วนเสื่อเก็บ เออเอาเข้ามาใน เอากันเทศโยมกันเทศ กันเทศ อ่าลุกเข้ามาข้างในแม่มาฝั่งนี้มั่งข้างหลังน่ะแม่ข้างหลังมาแม่ยายเพนมานั่งฝั่งนี้แม่นั่นน่ะ แบ่งมานั่งฝั่งนี้มันหลงเหลงนั่งถ่ายก็ถ่ายรูปยังไงอ่ะ ถ่ายรูปก็ถ่ายไม่ได้ เอาแม่ยายยายยายตก ขยับไม่ผืนนึงมา เนี่ย เร็วๆเราเสียเวลาพระเทศเดี๋ยวอาจารย์สมควรขึ้นธรรมะอีก ครูบาอาจารย์ยังรออีกเยอะ อ่ามานั่งแถบนี้เลยยอมเข้าในเลยจะตกมืออาชีพหน่อยพวกเรา เออ เอาเราก็เก็บออกอันนั้นเอาเก็บเอามาออกเอาไว้เป็นตั้งโชฟาไว้ ไอ้บางมาฝั่งนี้นี่ฝั่งนี้เย็นเย็นเนี่ยมีโต๊ะอี้นั่งมีโซฟานั่งเลยมันอย่างงี้ขาไม่ดีอ่ะ เออ ตรงไหนว่างๆนั่งเข้ามาหยับเข้ามาไม่โป้งไม่แรงต่าง ง่วงก็นอนอยู่นี่แหละโยม วันนี้ วันสำคัญเนี่ยจะมาอ่อนแอไม่ได้ โอ้ยถ้าเกิดพระพุทธเจ้าอ่อนแอเนี่ยจะบรรลุธรรมไหมโยม บรรลุไหม เจอพญามารฆ่าไปกินจ้อย เจอนางตัณหาหรดีตายพอดี แต่พระพุทธองค์กัดใจ เอามา นับหนึ่ง นับสาม ใครนอนอยู่กุฏิจะเอาน้ำให้สาด ไม่ชี้เอากระแป๋งเหลืองทั้งสองลูก อ่อนแอเนี่ย งึงงงักค่อยมันไปค่อยมันนั่นเออเข้ามานี่เนี่ย ยายเนี่ยอีกสองสามคนเนี่ยหนึ่งสองสามอัศนะเนี่ย ชีนวลขยับเข้าไปได้ป่ะข้างหน้าใครนั่งหนังหน้าเนี่ย เออ ลูกชายใครว่า อาครูบาวิเด้อตอดกันมากันนุงการเทศก็ใส่เด้อยกมาใส่ในการเทศเนี่ย เออติดการเทศเนี่ยได้บุญกุศลหลายเด้อ เออการเทศเนี่ยอย่าไปใส่เกินสามพันจะต้องเขาเขาจะปรับอีกผิดกฎหมายปปช เอาหยับเข้ามาหยับเข้ามาเออนะ หลวงตา หลวงตานคร นี่แล้ว หลวงพี่เอหลวงพี่ฤทธิ์ อาจารย์โดนมามานั่งโซ่ไอ เนธิคังคังสมาธิยามิ เออ อยู่กับโยมนี่แหละ แม่เนี่ยแม่สองแม่ไม่ขยับมาไม่ออกยังอยู่หลายคนอยู่หลังเนี่ย เร็วๆแต่มาจะไปนะเดี๋ยวจะไปสอบไปด้อมด้อมแต่กุฏิ เอาน้ำใส่น้ำแข็งสาดเข้าไปในกุฏิ อ่า เอ๊ะแล้วก็บอก จะไปฟังเทศ นะ น้อยไปไหนจะไปฟังเทศพอมาถึงวัดไปนอน <laughs> โว้ยโกหก โกหกผีในบ้านเดือนเด้ออาตมาเป็นพยานให้ไม่ออกไปนอนหมดแล้ว แนมไปไปอาตมาไปเดินเลาะอยู่ เดี๋ยวช่วงไหนจะนิมนต์ไอ้พระโคราชมาเทศให้ฟังหรอก เออไม่เอาต้องใส่ค่าคายนะ คายไม่หนักมันไม่ได้มานะ ใจสุภาพมากี่คน